สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสวนจะมาสอนวิธีการผสมเกสรนะคะ เราเดินเล่นอยู่ในสวนละก็เลยเห็นบัวมันบานสวยเนาะ อันนี้ก็สวย จริงๆเวลาที่เลือกต้นที่เป็นพ่อนะคะ ควรที่จะเป็นสีเข้ม เพราะว่าพอผสมกันแล้วอ่ะ เขาจะได้ยีนทางสีจากพ่อเนาะ แล้วก็ความทรงจะได้จากทางแม่ แต่ว่าวันนี้สีเข้มไม่ไม่มีบาน ไม่มีละอองเกสรเลยอะค่ะ ก็เลยมาเจอต้นนี้นะคะ ต้นนี้ละอองเกสรเต็มไปหมดเลย แต่ว่าสีเขาไม่เด่น แต่ว่าเราก็จะลองใช้เขาดู เพราะว่ามีละอองเกสรเยอะไปหมด ต้นเนี้ยเขาเหมาะที่จะเป็นแม่มากกว่านะ เพราะเนี่ยดูสิคะเขาติดฝักเก่งมาก นี่ก็ติด อันนี้ก็ติด แล้วก็ทรงเขาสวยนะ มีความ มีความดอกซ้อนหลายชั้นเป็นระเบียบดีค่ะ แต่ก็หาไม่ได้ก็ต้องเอาก่อนนะเนาะ อ่า ทีนี้วิธีเก็บละอองเกสรนะคะ ปกติเราจะเอาพู่กันมาป้ายป้ายนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่เราแค่เดินเล่นนะไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะผสม แต่เห็นมันเยอะก็เลยเนี่ยค่ะ เราก็ใช้วิธีนี้แทนเลย นี่นะคะ ใช้นิ้วเรานี่แหละค่ะ ป้ายเอาละอองของเขา พอได้แล้วเราก็จะมาผสมกับตัวที่เราเลือกเป็นแม่นะคะ นี่ต้นนี้ที่เลือกเป็นแม่เพราะว่าเขาหอมมาก กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็มีความดกนะคะ เราเอาละอองเกสรเมื่อกี้นะคะ จิ้มลงไปในตรงกลาง ตรงกลางมันจะมีน้ำอยู่ เขาเรียกน้ำต้อยอะนะคะ ก็จะมีแค่เฉพาะวันบัวที่บานวันแรกเนาะ กลิ่นหอมมากๆเลย มีความดกที่บานอยู่ที่เห็นตอนนี้คือสามดอกนะคะ สามดอกแล้วก็มีรอแบบที่จะโผล่ขึ้นมาจากน้ำอะค่ะเดี๋ยวนะที่ที่นับได้ รอขึ้นมาอีกสี่ดอกก็เป็นเจ็ดแล้วเนาะ แล้วก็มีดอกที่บานไปแล้วนะคะ นี่บานไปแล้วอีก เห็นไหม ต่อๆกันเลยอะ่ะ เขาก็จะบานเป็นชุดอย่างนี้ได้เลย มารอลุ้นว่าต้นนี้เขาจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือเปล่า รอดูว่าจะติดฝักหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแก้วมาอัปเดตให้ดูอีกคลิปหน้าค่ะ